การนำสมุนไพรมาใช้ นิยมใช้เป็นตำรับ ควรศึกษาข้อมูลและผลข้างเคียง ปรึกษาแพทย์ เภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ยานะคะ ยกเว้นสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานที่อนุญาตให้ใช้ได้ค่ะ
ต้นไม้ต้นแรกนะคะ พามาดูกฤษณากันค่ะ
นี่ไงกฤษณาที่บอกว่าใบคล้ายพิกุล นี่จะแบบขอบหยักอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ากฤษณาจะก้านติดกับโคนใบเลย นี่ตรงนี้จะสั้นก้านสั้น ไม่เหมือนกับพิกุลจะก้านยาว แล้วก็กฤษณาถ้าฉีกใบ ก็จะมีเยื่อค่ะ เนื้อกฤษณา
ลักษณะของเนื้อไม้กฤษณานะคะ จะมีสีขาว ซีด ไม่มีน้ำหนัก เป็นเนื้อไม้เบาๆ ลายเส้นหยาบ เสี้ยนก้านใหญ่ค่ะ ต้นถัดมานะคะ มาดูต้นกระดังงาไทยกันค่ะ กระดังงาไทยนะคะ ต้นนี้ยังไม่ได้ใหญ่มากเลย แล้วก็ยังไม่มีดอกด้วยค่ะ กระดังงาไทยจะมี6กลีบค่ะ ตัวดอก
นี่ไง
ก็จะมีรสสุขุมกลิ่นหอม
ที่แบบ
สรรพคุณนะคะ บำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ แล้วก็บำรุงธาตุ อยู่ในพิกัดเกสรทั้ง7 แล้วก็เกสร9ด้วยค่ะ ดอกสายหยุด กระดังงาสงขลาและกระดังงาไทยแตกต่างกันนะคะ สายหยุดกลีบดอก6กลีบก็จริง แต่ว่ากลีบดอกจะอ้วนกว่าค่ะ ส่วนกระดังงาสงขลากลีบดอกจะมีหลายกลีบเลย และกระดังงาไทยจะมีเพียง6กลีบเท่านั้นค่ะ ต้นกิ่งก้านใบของกระดังงามีรสเฝื่อนค่ะ ขับปัสสาวะและแก้ปัสสาวะพิการ น้ำมันที่กลั่นออกจากดอกนะคะ ใช้ปรุงเป็นเครื่องสำอางได้ค่ะ ส่วนลักษณะของตัวยาแห้งที่เป็นส่วนของดอกนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นกลีบยาวๆค่ะ และก็สีดำนะคะ พามาดูต้นพะยูงกันค่ะ ต้นพะยูงเปลือกต้นหรือแก่น แก้เบาหวานค่ะ ต้นนี้จะไม่ได้มีสรรพคุณอยู่ในหนังสือตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไปนะคะ และต้นนี้นะคะก็คือต้นนนทรีเปลือกต้นขับโลหิต กล่อมเสมหะและโลหิตค่ะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ไม่ได้ระบุอยู่ในตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไปนะคะ ถัดจากต้นนนทรีนะคะ ก็เดินมาเจอต้นพยอมค่ะ ต้นพยอมเปลือกต้นเป็นยาฝาดสมานแก้ท้องร่วง ดอกเข้ายาหอม บำรุงหัวใจและลดไข้ค่ะ ต้นนี้ก็ไม่ได้มีระบุในตำราแพทย์แผนโบราณทั่วไปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนที่เรียนอาจารย์เล่าว่าเปลือกต้นพยอมสามารถที่จะนำมาใส่ใน น้ำตาลโตนดได้ค่ะคือคนที่เก็บน้ำตาลโตนดมาจะ เอาเปลือกพยอมอะค่ะใส่ลงไปหรือว่าจะเป็นเปลือกของ ต้นตะเคียนก็ได้ค่ะ ก็จะช่วย ยืดอายุของน้ำตาลได้ค่ะ แบบกันเสียธรรมชาติค่ะ ต้นนี้เป็นสมุนไพรชื่ออะไรคะ ลองทายกันดูสิ มีดอกสีเหลือง เส้นกลางใบออกเป็นสีส้มชมพูชมพูค่ะ แล้วก็ตามลำต้นมีหนามด้วยค่ะ ติ๊กตอก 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 เฉลยแล้วนะคะ นี่ก็คือเสลดพังพอนตัวผู้ค่ะ ใบสามารถแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะ ส่วนเสลดพังพอนตัวเมียนะคะ ลักษณะของใบจะเป็นใบบางพริ้ว ใบมีรสขม แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยเช่นเดียวกันค่ะ ดอกของเสลดพังพอนตัวเมียจะมีสีแดงนะคะ ส่วนของตัวผู้จะมีสีเหลืองค่ะ มาดูต้นสุดท้ายของคลิปนี้กันนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นกระทิงค่ะ มีลักษณะเส้นใบชัดเจน คล้ายใบตอง ใบเป็นมันค่ะ ใบนะคะนำมาขยำแช่น้ำสะอาดล้างตา แก้ตาแดง ตาฝ้า ตามัวค่ะ ส่วนดอกจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสเย็นค่ะ ช่วยบำรุงหัวใจ น้ำมันจากเมล็ดกระทิงนะคะ มีรสร้อน แก้เคล็ดขัดยอก บวม ทาถูนวด แก้ปวดข้อค่ะ จะมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งค่ะ ที่มีใบคล้ายกับต้นกระทิงเลยนะคะ นั่นก็คือต้นสารพีค่ะ สารพีเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่นะคะ ใบคล้ายกับใบกระทิง แต่หลังใบจะด้าน และก็เป็นจุดๆค่ะ ในใบนะคะจะมีคล้ายกับร่างแหทั้งใบเลย แล้วในร่างแหนั้นนะก็จะมีจุด ตัวดอกของสารพีรสหอมเย็น มีสรรพคุณชูกำลัง บำรุงหัวใจ ให้ชุ่มชื่น แล้วก็ใช้ทำยาหอมด้วยค่ะ อยู่ในพิกัดเกสรทั้ง 5 แล้วก็ 7 แล้วก็ 9 นะคะ เกสร 5 มีอะไรบ้าง ก็คือ มี พีพิลิบัวบุญค่ะ จะท่องแบบนี้นะคะ วิธีจำ พีก็คือสารพี พิก็คือพิกุล ลิก็คือดอกมะลิ พีพิลิบัว บัวก็คือเกสรบัวหลวงค่ะ แล้วก็ดอกบุญนาคค่ะ ดอกสุดท้ายในเกสร5 พอเป็นเกสร7เราก็จะเพิ่ม จำปา แล้วก็กระดังงาค่ะ ส่วนเป็นเกสร9ก็จะเพิ่มอีก2ดอกก็คือลำเจียกแล้วก็ลำดวนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ EP ถัดไปก็จะพาเดินเข้าสวนต่อไปอีกค่ะ จะไปชมต้นไม้อะไรฝากติดตามชมด้วยนะคะ